สวัสดีค่ะ อยู่กับปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงทุ่งนาแล้ว
อะไรนะ
ใส่ชุดดำเนาะ ลูกหลานไปไหนล่ะ
ลูกหลานเจ้าก็อยู่ออฟฟิศอะเนาะ
ทำอะไรกินอ่ะของฝาก
โอ้ยซื้ออะไรมาฝาก
ซื้อน้ำเต้าหู้มาฝาก
โอ้ยขอบคุณน้องปุ๊มากเลย
ได้มากี่ถุง
ได้มากี่ถุง
ได้มาครบทุกคนน่ะแหละ
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
เอานี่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 
เดี๋ยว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 ก่อนขอภาพก่อนขอภาพก่อน
สวัสดีค่ะ
แล้วแล้วแล้ว
ไลฟ์สดอยู่นะเนี่ย
เอาอะไรเหรอ
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวนอกจากวันนโกมีอะไร
ไม่ก็น้ำเต้าหู้ อันนี้หมักกระทกโลกเผื่อย่าอยากกิ้น
โอ หมักกระทกลก
แล้วก็เฟรนช์ฟรายมาให้ลูกสาว
โอ
หมักกระทกโล้ก
เออกินได้แล้วเหรอล่ะ
ย่ารู้ไหมหมักกระทกโลกคืออะไรอ่ะ
ฮะ
สาวรส
เอ
อ้าว
หมากกระโทกโลก
อ
เอาอะรถรถรถอันนี้มาเลยยัง
พี่ไผ่
รถอะไร
ในไลน์ในเลย
นี่เยี่ยมเลยพี่ไผ่ อืม
เอาเอาวางก่อน
ไม่ได้อ่านไลน์เลย
เอามา
เอามาเลยเลยมาพีเลยแบบนี้นะ
เอามาไหม
อ๋อ อันนี้
โอ้เต็มงานกระถินบอก
โอ้ย
อ๋อ มื้ออื่นทอด
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ทอดกฐินบ้านอันนี้
วัดภูแหลม
ปูแหลมวัดป่า
โอ้ โทษกระถิ่นวัดภูแหลมนะอ๋อเปิดวัสดีเมื่อบาน
ก็เลยให้
ขี่มอเตอร์ไซค์เมื่อบอก
คือโมไซค์เมื่อมาหับเอาลูกไอ้นั่น ก็เห็นว่ามื้อแรงไลฟ์สด ก็เลยลงนี่เลย
เออ
ไม่มีอะไร กระเป๋าแบน แฟนไปแล้ว
กระเป๋าแบนแต่แฟนไม่ได้ทิ้งนะคะ
เออกระ
เออ
กระเป๋าแบนแฟนไปแล้ว
แฟนกลับ
เสด็จพี่ค่อยล่ะ
เออ
นั่น มาพอดีเลย
นั่นนั่นเขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้ว
ไปไปไป สาวออฟฟิศ เอา
โทรศัพท์แบตหมด
เอานี่จะไปลงของช่วยเพื่อนนี่ เอาทำไม
เขามาหอดแล้วเหรอ
ฮอดแล้ว พอดีแป๊กๆ อ่ะ น้ำเต้าหู้
โอ้ยขอบคุณโอ้ยโอ้ย
จกค่ะจก จกค่ะ
เหมือนกันทุกอันเหรอ มีอันไหนไม่หวานไหม
มัน เหมือนกัน
ชอบพระคุณค่ะ
อืม ปะไปลงท่อ
ตลาดไหนเนี่ย
ตลาดวานอน โนแพ็คนี่บอกของไปส่งพรุ่งนี้
มีอีก
มีอีกใช่ไหม
ใช่
โอเค
ปิ้นเลยมิว
อ่าปินเลย ฮะ
ไม่ถูกถูก
เรารู้รู้รู้แล้วใช่ไหม
ฮะ
รู้ว่ามันต้องทำแบบไหนแล้วใช่ไหม
รู้แล้ว แต่มันครบอยู่แต่อันเนี้ย มันครบมันครบสองข้างเลยนะ แต่มาตัด ใครมาตัดอ่ะ
นานมีคนขี้ดื้อและ
ฮะ มันก็เลยไม่ครบเลยเนี่ยข้างนี้น่ะมันจริงๆมันตัดครบสองข้างเลยนะ
บอก โอ้
ห้ามตัดอันนี้เป็นการใช้ได้หมดเลย
นี่เหรอข้าวเรา
มืดหรือเปล่าเนี่ยพูดนี่ไปด้วย
เออ
เอาไปแล้วก็มาขนเอา
ไปแบก
ถ้ามาตัดทิ้งด้วย
ฮะ
พี่ใหญ่หรือเปล่า ไม่นับ
โอ้ย ไม่กินอ้วน <laughs> มาไหนเอาอะไรไป
ไม่ไม่ได้นับเลยพี่เขาไม่ได้นับพี่เลยพี่
ใครมันตัดวันนี้ไม่จะตัด ไอ้ คนท่อไปโน่นเลยคนท่อไปสีขาวไปให้หมดเลย
อ๋อคนท่อเออไปวางไปวางกล้อง
อ่ะเดี๋ยวเราเราจะขนท่อไป
เอานี่ไปด้วยนี่
ก่อนไป ไปวางโทรศัพท์
เนี่ยถือไปด้วยนี่
นี่ปุ๊สนิทพี่เธอไว้ตรงไหนอยู่ตรงนั้นเลยนะ
มือไม่มีมือถือ
โอ้ยคอยเก็บ
สนิทพี่เนี่ย
ฮะ
ตลอด
ไม่ไปบ้านใครมาตัดเนี่ย
ใครมาตัดใครมาตัดได้
ไม่รู้
เนี่ย
โอ้เราไม่ได้ตัดแล้วเนี่ยเราตัดไว้แบบพอดีเลย
เราจะมาขนท่อนะคะ <laughs> ไม่
โอ้โหเราไม่ได้แบกทีละสองนะเนี่ยปุ๊
ฮะ
ไม่ได้แบกทีละสองนะ
เอารอก่อนหนูจะไม่ได้แปดนาทีนี่
บอกโอ้ยพี่ยังไม่ได้เลยเนี่ยนะ
ใครแบกทีละสองก็บ้าแล้ว
<laughs>
ก็ของเบาๆท่อนะมันไม่ใช่
โอ้โห พี่แอน นี่นะคะ
มันไม่ได้หนักแล้วเนี่ยท่อ
โอ้โหนี่นะคะเรา
มันเบามาก
ภารกิจเรานะคะนี่
ปุ๊ปุ๊ปุ๊ ปุ๊กดให้พี่หน่อยนะ
กดไหนเนาะ
นี่ไงนี่ไงเนี่ยพี่ยังไม่ได้กดเลยเดี๋ยวไปเปลี่ยนกล้อง
ตัวไหน
นี่ไง นั่นละ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
โอ้ยมันอย่างนอกขึ้นนี่เจ็บแล้วแบบ
โอ้
แก้วตา
สัญญา เล่นเล่นงาน
เบิ้ลแล้ว เราจะแบกท่อก่อนนะคะทุกคน คลิปนี้นะคะเราแบกท่อขนท่อก่อน
กลับไปกลับมากล้องพลาลมีแล้วก็กลับมาแล้วก็หันไป
นี่เราเดินไปเนี่ยเราน้ำหนักเราลงหนึ่งกิโลแล้ว
จริงเหรอ ช่างมันเถอะ
ไปแบกใหม่
จริง
สต็อกไว้
โอ้ไม่ได้เลย
โอ้โหปุ๊เสียดายมากเลย
ไม่เป็นไรเอฟ ซีช่องพีแอนไปดูคลิปดูด้วยนะ
เอออ่ะ
นี่นะคะมา
อ่ะปุ๊ก็กลับมาแล้วนะ เอฟ ซี นะฮะเอฟมินพรเทพสวัสดีครับ
โอ้จะ จะจะแบ่งกันเป็นเท่านี้เท่านี้เท่านี้เหรอ
ใช่เขามีตัวอย่างให้ดูค่ะ
เป็นใคร เหมือนเหมือนเหมือนแคน
เออวันนี้ป้าบอกให้ไลฟ์สดตัด
แล้วก็ มีที่
ท่อนะคะเพราะว่าเขาจะทำ
มีที่ตัดปะ
อ๋อนี่ไงที่ตัดจาก
เอ่อที่เหมือนที่เห็นในคลิปเนาะ
กาว
เอฟ ซี เนาะ
ติดยังไง
จ้ะ
เอา
อ่ะเดี๋ยวเราเติมพลังด้วยการดื่มน้ำเต้าหู้ก่อนนะคะ
ของเราก็ไม่มีกับเขาขนาดน้ำเต้าหู้ยังไม่มีกับเขา
ขอบคุณปุ๊นะ ซื้อน้ำเต้าหู้มาฝากนะเอฟซี
น่าสงสารตัวเองจริงๆ
อ้า
เห็นเห็นเขาจะแจกสบู่อีกคอยดูนะมันจะมีชื่อเราด้วยไหม
เอาไม่รู้ ไม่โอ้ตายแล้วไปแล้วไปทีนี้
ปุ๊ พี่ลืมไปปิดประตูลืม
เออไปไปปิดประตูแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตายแล้
อืม
ว ไม่หนูแต่แต่ตัวหนูเองหนูก็ไม่ได้ซื้อนะ อืมหนูก็ซื้อมาแค่ฝาก
อืมอ่ะเดี๋ยวไปปิดประตูก่อนนะคะเอฟซี
หนูไม่รู้ว่าลุงอันว่าจะออกมา
สวัสดีค่ะพี่เทียน
เฮ้
เทียมจันทร์ อ่ะ เอฟ ซี อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปปิดประตูก่อนลืม
ฮุบฮุบเข้าบ่
ลืมว่าดาด้าฝากกุญแจไว้
ทำ ฮุบเข้า อ๋อไปไปที่บ้าน แล้วเราเอาเอาเอาอะไรมาคุม ไปนะคะเราก็รุยข้าวนะคะ
เก็บข้าวก่อน ต้มต้มกินข้าว เช้าค่อยมากวาดใหม่ พี่สายเขาถ่ายก็เป็นอาหารนกไปครึ่งหนึ่งแล้ว นกมาเป็นฝูงเลย
เก็บข้าวไหน
อันนี้ล่ะ
คนคนมีได้เพิ่มมาอันนั้นอยู่ คนมีได้เพิ่มมาขยี้
นี่ทำมากวาดมันต้องกวาด
มันต้องพลิกไปพลิกมาบอกแล้วยาชี
เออข้างล่างมันยัง
ยาชีไม่เคยทำนาอันนี้
ไม่เคยทำนา ก็สั่งว่าเราพาซุ่มเอ้ยไปเกี่ยวเนาะ
เออ
ก็เลยงงว่าเออทำไมไปเกี่ยวเพิ่นว่าเขาบ่ลงน้ำเพิ่นว่าได้
เราไม่เคย
โหแอนชำนาญมากเลยดู
ตากมาสองสามปีแล้วตั้งแต่มาอยู่บ้าน
นั่น รู้เลยเตะเอาเตะเอาเลย
เออเราไม่รู้เราทำไม่เป็น เรายิ่งแล้วเลยแหละ
เออ
ไปที่บ้านมันไม่ไปให้เราเลย
เออมันไม่ไปค่อยทำไม่เป็นเหมือนกัน
เอ้ยเราไปยกแบบนี้ก็เจ็บหลังตายแล้วเนาะ
ใช่เตะเอา
โอ้โห
เบาๆก็ได้
<laughs> เตะแล้วก็ยัง
เตะเข่าหลุดนะ เมื่อคืน บอกป้าว่าป้า
เออเมื่อคืนคือเห็นอันนั้นอยู่
ไม่ใช่เบาๆนะ
มันหนักนะ
หนักนะ
เตะเอา ได้ เนี่ยเราไม่พลิกข้างล่างมันก็เลยลงนี่
คือว่า เวลาติดทีไรก็นึกถึงหน้าผัวเอา
ไม่
กลัวไม่ได้เป็นอะไร
มันจะมีแรงเตะมาก
กลัวยาก อะไรมันหลุดไม่ได้
เออ ที่หนีหันหลังเนาะ
เอาแล้วยาชีไปไหน
มาเป็นที่หลังให้เรา
ยาชี กำลังต้มมะเขือ
ต้มมะเขือบอกพริกแล้วกับบอกพริก เราเห็นทำมันแล้วหันหลังดีแล้ว อืมเป็นความ
โอ้ย ถ้าแอนไม่มาช่วยเราจะได้ไหม
จ้า
ทำมันง่ายแต่มันไม่ได้ง่ายนะ
เออเออ เออเออ เออ
ระวังมันออกข้าง
เขาพาเจ็บเราก็เหยียบ
เหยียบได้
เราก็กลัว
ลานตาบักดีหนึ่งเข้ามีแหงจากมือเออแบบนั้นแหละถูกต้อง แต่เราจะไม่มีแรงดึงแล้วนะ
มัน ข้าวเนี่ยมันหนักแล้วเนาะ
หนัก มันหนักทุกข้าง
เออ
พอแล้วมั้ง เยอะเลย มันกว้างคนบอกเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสอง
มันวางอยู่ตรงไหน
แต่ถ้าฝนตก มันก็น่าจะไม่มา
ถ้าฝนตกก็ก็มันก็ ไหลเข้ามาอยู่
ก็จำไม่ได้บอกที่เราพับ เมื่อเขาเขาเขาก็เห็ดเป็นพูนพูนหิน มาเท่าเขาคือเป็นแต่แปะอยู่
ก็เฮา
จะสุว่าแล้วเขาห้ามนกกินไปแล้วแล้วทำไมล่ะ ไปกินมันสองพันตันหนุน
เราจะได้มองว่าเข้าเยอะ
เออ จากจากสองพันตันนี่เหลือแค่นั้นแหละนกกินหมดแล้ว
ไหนๆก็
นกกระจิบกระจอกเต็มไปหมดเลย
มันมืด
มันกว้างพอใช่ไหม
จริงๆแล้วเราทำแบบ
เออมันกว้างไหมพอ
เป็นภูเขานะเป็นโนนนะ
ไม่พอที่สอง
ไม่พอ เขามามืด
ตอนนั้นเราต้อง
ที่เฮ็ดถึงใจว่าแถวยังมากินวะ หาของเขาอยู่หุ่นเด้อเอาข้าวพักก็ขึ้นไล่
เออของแบงค์ด้วย
อืม
โอ้โหเตะยังเตะไม่ไหว
ขาหลุดเข่าหลุดนะป้าในบ้าน
เออ
เขาอย่าง
ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่าง
ป้าแม่ต้องสรรหาของกินเขา
บ้า
น้ำไม่เอง
ข้าวหน้าอยากก็ปากกับหมา
ยกเวลา กินข้าวขอกินข้าวก่อนนะคะ
เออเดี๋ยวแอนมายกกับป้าในบ้าน
โอ้
อ๋อไปกินไง
กันค่ายแล้วมัน
ค่อนข้างค่ะ
โอ้โห
ต้มมะเขือก็กินไฟ
โอ้โหไม่ไหว
ต้มมะเขือกับปิดไฟ
พอละ พอแล้วบอ
เอ้าก็ปิด
ตักมาได้
โอ้ ผมผมอยู่รอบใหม่
โอ้เหม็น
นะ
ใช่มันก็มี
ถ้าแบ่งตาข้อทอดเลยเนาะ มีสิทธิ์ทอนสับข้างหน้ามาเลย
นี่เท่านี้
ว่าเอาทอนเดียวมาเลย
เท่านี้ที่อยู่ใกล้
ต้องแบ่งกันไม่ถึง
คันคานมาก
ได้แต่ว่ามันช้าคนอื่นว่า เขาคำนวณกันหรือเปล่า
เออ
โอเค
เอาแต่แบ่ง
เออ
กองสิบท่อนสิบท่อนไปก่อน
เลิศเลยแหละ
เออ ตรงนี้ยังโผล่ด้วย
ก็มานับเป็นสิบ
เตะเข้าไป
ท่อนสั้นสิบท่อนนั้นนั้นสิบสิบสิบ แล้วก็แยกมันถึงว่าเท่าอยู่
จริงอะ
วัดคนเดียวไปเลยไม่วัดคนเดียวเลยที่
ฝนตกฝนตกอะไรอะ
ไม่ก็คือวัดทีละอันไง
ปุกตาไหม
คือตัวสั้นนั้นก็คนหนึ่งวัดตัวที่สองคนหนึ่งวัดตัวที่สามคนหนึ่งวัดตัวที่สี่คนหนึ่งวัดแบบนี้แล้วก็
คนละนี่เลย
นับไปกรองก็สิบก็สิบไว้ จะรู้ว่าเท่ากันจะรู้ว่าเท่ากัน เพราะถ้าคนเดียววัดมันก็จะแบบ คนเดียวก็ได้อยู่แต่ว่าตอนแรกมันต้องวัดท่อนนี้ก่อน
ห่วยย่างใส่กล้องเจ้าของลืมๆ โอเคนะคะ เราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดี